กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็ กลับเข้ามาสู่ The Sims สอง Kiss Me ค่ะ ต่อมา อยากจะบอกว่าเพลานี้เป็นเพลาดีนะคะ ก็ อยากจะบอกว่าแอบไปสร้างบ้านให้เขามาด้วยสูตรของเงินคุณแม่นะคะ จาก ผู้ไม่มีอะไรเลยก็นั่นนะคะ เป็นบ้านที่สร้างแบบกากๆถั่วๆค่ะ เนื่องจาก แปลนการสร้างบ้านเท่ากับศูนย์นะคะ ก็ เรื่องนั้นค่อยว่ากันเถอะเนาะก็เดี๋ยวจะมาชี้แจงส่วนของบ้านทีละส่วนนะคะ อืม ปกติเราจะเล่นเป็นแบบนี้เนาะติดกระจกมั่วมากเลยขอบอก ก็อย่างแรกค่ะ ส่วนหน้าบ้านที่คุณจะต้องไปเจอ มีไฟมีต้นไม้พอให้ชุ่มชื้นหัวใจหน่อยนึง แต่ว่าเห็นบ้านครึมๆอย่างนี้ติดไฟเพียบนะคะ <laughs> มีมุมทำอาหาร มี ทีวีกินข้าว แล้วก็ มีกรองอีกกรองนี่เกะกะจังเลยเดี๋ยวขายทิ้งได้ไหม พูดเหมือนของโลดเลย <laughs> ก็ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนห้องน้ำ ถามว่าทำไมห้องน้ำยื่นมาแบบนี้ ตอนแรกขอสารภาพค่ะ ลืมสร้างห้องน้ำ ต่อไปนะคะก็เป็นนี่ค่ะ เป็นห้องนอนนะคะ สองห้องห้องแต่งตรงแต่งตัว มีที่นั่งลงนั่งเล่น แน่นอนค่ะ ของมากขนาดนี้ เนื่องด้วยต้องการประหยัดเงินนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น แหล่งพลังงานนะคะ และตรงนี้ก็เป็นต้นมงต้นไม้อะไรว่าว่ากันไป โอเค ก่อนอื่นเลยเราจะต้องให้นางหางานก่อน นี่มีห้องนอนสองห้องนะ เป็นห้องแขกกับ นางต้องการขับถ่ายกับสิ่งแวดล้อม โอเค เราจะเริ่มเล่น แบบซิม สองกันเลยนะคะ โอเค นางต้องการความหิวกับขับถ่ายในเมื่อนางเป็นเมะเราจะให้นาง ไปขับถ่ายอาบนงอาบน้ำมันดีก่อน ส่วนด้วยความที่บางคนเขาเป็นเคะอะนะคะ ก็ แบบว่ายังไงก็ต้องดูแล สามีโดยการทำอาหารนะคะ ให้ สามี เนื่องจากแต่งงานกันแล้วไง โอเคค่ะ Let's go หลังจากกอดกันเรียบร้อยแล้วก็ ย้ายเข้ามาในบ้านได้แล้วกรี๊ด ความฝันของนางก็คือเนี่ยเพิ่งเห็นค่ะว่านางอยากเลี้ยงลูกบุญธรรมมา ทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราค่อยรับลูกบุญธรรมกับนางกัน
Oh,
หรือไม่ก็
several above.
จกเด็กขึ้นมาสักคนหนึ่งเนาะ โอเค ให้นางทำแบบเรียบๆไปค่ะ นางก็ทำไปตอนงาน โอเค นางฉี่ และนางก็ต้องการขับถ่าย แต่ว่าขับถ่ายเนี่ยเดี่ยวก็ได้เนาะ กองหน้าเล่นชะมัดเลย <laughs> ดูเป็นครอบครัวที่สงบสุขดีนะคะ ดูแบบนี้ จะอุ้ย นางเสร็จแล้ว แต่อาหารยังไม่ได้เลย เอาเป็นว่า ดูทีวีไปก่อนแล้วกันเนาะ นางเสร็จแล้วเนี่ย ภรรยานี่ช้าจังเลย ทำอะไรกินคะ จะเตรียมถ้วย
Oh,
<laughs> เมื่อกี้เรียกไปส่งๆค่ะลืมดูโอเค
Wala galasidobo.
หน้าที่เธอในเคน้อย คือเสิร์ฟ
Um, Tostiop, Igium Forvar, and Santa Wambushti.
อากาศสดใสทั้งวัน โอเค
Wambushti and Fobli, Lo Ziptania.
เหมาะกับการไปหางานเลี้ยงภรรยากันนะครับผม
Ooh, Campbellstein T Apto. For Rampada, no Zing T Wamblu.
โอเค โอ้ ลุงคอมไม่แกล้งผมได้ไหม อาทาน เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แก ลืมไปเลยว่า ก็มันฝ่ายสามีนั่ง อาทาน โอเค ดูวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไร เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะนั่งแบบซูมอินเจาะลึกไปในครอบครัวคนอื่นนะคะ อย่างแรกเลย
Bellets, Flirten,
โอป้าจะ
Fuera.
Flarbastof,
จูบงู
Hmm,
Clementestini.
จูบของนายเนี่ยก็ดีนะไม่ใช่จูบของนายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
zeleno. Bosepala.
และอยากโดนจูบอีกปะล่ะ
Have wanana, Cephalopov sitemle tovla
ฉันน่ะจูบดีจริงๆนะจะบอกให้
Chesa, Tomatash,
นายอย่ามาคิดด
Ikala.
ู
Se bois da la fone ne bois, ma zep
ฉันฝีไวโอลินเก่งนะ ฉันจะ
bois.
Falazon, Alaf,
สีให้นายฟังทุกวันเลยแต่สีแบบอื่นนะ
Asping, Tote Pashupa.
เอาละก่อนอื่น เมื่อเราแต่งงานกันแล้ว
Evotimorais,
ก็
Kafotinifu,
ดื่มฉลองกันเถอะ
Sipatala sifu, Sifu.
Galava.
What the โอ้ เอาของขวัญมาให้นะคะ
Yeah, Para Yisa, Fafamon,
ฉันก็ ไม่ค่อยชอบเสียง
Claire,
Oh.
ไวโอลินเท่าไหร่นายรู้ไหม
Eshvastole Klena Dash.
Mavozele.
Padu, Padu, Flebens,
ฉันชอบชมงาน
Yere
Claire, Labash.
ศิลปะอะไรประมาณนี้มากกว่านายรู้หรือเปล่าล่ะ
Seleta. Nele posa.
อืมฉันก็ก็รู้ แหม ฟังงานจีบกัน เดี๋ยวลูกรู้ใช่ไหมคะต้องทำ อะไร
What was it, Lena Bobla? Ozala Bogula for me, Talabaseu.
<laughs> Ikuldomatash. Tisa.
อื
Azala Botanele,
Estan. Ekatha.
Basile Fofo, Bufaleta drama.
มโอเค
Loge.
เมื่อกี้นางพูดอะไรกัน อืมให้นางทำความสะอาดก่อนนะ แล้วนางก็เก็บอาหารที่เหลือด้วย นี่ลองให้นางค่ะ ขี้เกียจไปรับมากเลย เดี๋ยว อันนี้ตามทุกอย่างมันเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ เปิดดูครั้งก็ได้คอมพิวเตอร์แหละค่ะ เพราะว่า นะ โอเค เดี๋ยวน้องหนูจะ ปวดฉี่กับความสนุกไม่มีมากเลย เพื่อตัดปัญหาเราจะให้นางใช้แล้วก็ให้นางเล่น เอส เอส เอ็กซ์ สาม นะคะ เอส เอส เอ็กซ์ สาม โอเค ทำด้วย ทำความสะอาดด่วนๆเลยนายเนี่ย แล้วก็หางานซะ เรื่องภรรยงภรรยาอะไรให้มันดูดี มีชาติตระกูล อ้าว หน้าที่ภรรยาอีกตามเคย อู้ เดี๋ยว โอ้นางนั่งตรงนี้อาบแดดนะ จูนี่มันดีจริงๆเลยนะ อืม เธอเป็นที่รักของฉัน โอเค ตำแหน่งสายชีพวิทยาศาสตร์ผู้ถูกทดลองไม่น่าจะไหว กฎหมายเสมียนเอกสาร กลับนานไป
Mm.
อืม เทคนิคห้องไปรษณีย์ไม่เอา ไม่เอาสักอย่างนะคะ ยังไงก็ตามนายทำความสะอาดได้แหละ จะถึง เรียกจะถึง อืม จะว่าไปเลี้ยงแมวสักหน่อยดีไหมนะ ซึ่งเป็นบ้านที่ดูหรูหราจริงๆเลยนะคะ ผมว่าดูสงบสงบเกินเหตุจำเป็นอะ หางานอีกรอบนึงสิ มันน่าจะเหมือนเดิมอะ แต่อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงอู้ไปนั่งข้างกันด้วย ทำไมต้องนั่งข้างกันที่รัก ว่าเขาแต่งงานกันแล้วไปนั่งข้างกันก็ไม่เห็นแปลกว่ามา ว่ามา เอานี่แล้วกันเนาะ ซุ่มๆนะคะ อาจจะกดผิดอืม อ่าซื้อเมนเอกสาร ช่างมันเถอะ โอเค หาเงินเลี้ยงภรรยาให้มัน นะก่อนอื่นภรรยาน่ะ หยุดเล่นเกมได้ละ ต้องแบบว่า เยป้าฉันไม่อยากจะต้อนรับแก ขอไล่ไปก่อนได้ไหม เขาร่วมอะไร อืม พูดคุยว่าอืม นายเนี่ยเป็นคนดีจริงๆนะที่ทำงานเลี้ยงฉันฉัน ซาบซึ้งใจในมากอะไรทำนองนี้
Garti quandiash Esosodia
โอ้ยินดีด้วยนะที่ได้
Oh.
Okanaya Utochushi Susan.
ได้งาน กฎหมายน่ะ งานกฎหมายก็ด
Fuebal. Vaposu.
ี ฉัน
Voilà.
จะสร้างกระสวยอวกาศเลยล่ะ
Dash miva. Vokalebo. Ekatare?
กฎเดี๋ยวกฎหมายนี้มันเกี่ยวกับกระสุนอวกาศตรงไหน
Jiba. Grada.
อยากถามนี่
Beja.
บอกมา
Flexible. Diambea. Bezazet. Ayeng.
Voda.
Akamba. Daya.
เราจะจีบนางนะคะให้นาง
Quandia. Eh.
รักเรา
Oh.
Ah, fodela sini.
Magofa.
ว่าแต่ใครมาเยี่ยมบ้านเรา
Flatadana kana sini milovo.
Kopoyaj. Naladi. Jajino. Vodelepate.
อืม
Vobadele.
อะไรของนางแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาต ขอให้ออกไป ทุกคนเลย ขออยู่เงียบๆคนเดียวได้ไหม ไม่อยากจะยุ่งกับผู้ใดเลยโอเค เนื่องจาก นั่นนะคะทักษะ
Tefrata, Bokam.
กลับไปจ้ะ ปิปิ้ว
Zipla, flap.
โอเค ส่วนนายก็น่าจะ
Ah, what's that?
โอ้ นายนี่มัน ช่างเป็นอะไรที่ดีจริงๆเลย นายไม่ต้องฝึกฝน ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าจะมีเทคนิคอย่างหนึ่ง ให้นางฝึกฝนกันที่เสร็จก่อน โอเค นางแสดง แจ๊ส
Koshas! Elaganda! Oh.
อ่ะ อ่ะเสร็จยังเสร็จยังเสร็จยังพ่อหนุ่ม เคเขาจะ <laughs> ขอบอกว่าเป็นอะไรที่รกมาก มุมดนตรีนะคะ นี่เป็นกีตาร์ เดี๋ยว
Ah, Dondish. Nigwe.
อืมขออภัยจริงๆค่ะ บอกแล้วว่าหวัดกิน เราจะให้
Ah, go away. Oh, she say.
เดี๋ยวจะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ โอเค พอใจไหมคะคุณผู้หญิงค่ะ ถ้าพอใจแล้ว กรุณาแสดงเพลงร็อกด้วยนะคะ ถือว่าที่ฉันขอนะคะ จะทำความสะอาดไปเถอะ โอเค ถึงจะ มันเปิดการแสดงในบ้านแต่ว่า มันสามารถอยู่ด้วยเล่นด้วยกันได้นะเป็นอะไรที่ สังสรรค์ได้ดีมาก โอเค one two three ทำไมเสียงงงงอ่ะ นี่แสดงแล้วใช่ไหมเนี่ย พอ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  ฉันรับไม่ได้กับเสียงของคุณ เอาเป็นว่า เราเถอะค่ะ อาบน้ำอาบท่านะลูก เข้าห้องน้ำ ส่วนนายก็เข้าห้องน้ำ แล้วก็อาบน้ำอาบท่ามันจะสวนกันพอดีโอเค ไม่ต้องสะดุงแสดงอะไรแล้วไปจัดการกินคงกินข้าว ฉันไม่ไหวกับเสียงพวกแกจริงๆเลย
Eblane. Se Oh! Zika? Ah!
น่าสงสาร โอเคเดี๋ยวทานอาหารเรื่อยๆด้วย ไม่อยากปล่อยให้ซิมหิวนะคะ ก็เลย จิกะเอลาการดา โอเค งั้นนางก็ไป โอ้ เขาเสร็จแล้วอ่ะ อ่ะเอามาฝักบัวไป จะตื่นทึ่งทำไมดูเขาล่ะ
Wipe it. Wabu. Hey, Buffy. Oh, please.
ได้แล้วนี่ นางเป็นไรหรือบ้านเราคับแคบไปคะ น่าจะบ้านคับแคบมาก อะไรก็ไม่รู้ใส่หมดเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวจะลด อะไร สักเล็กน้อยก็คือ ที่ต้องกรองนี่กับเปลี่ยน การไว้ของ ไอ้เจ้านี่ไว้ตรงนี้แทนนะคะ โอเค น่าจะไม่ตีกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ไป เขาจะตรงนั้นนะคะ อืม เดี๋ยว ขออนุญาต นี่พวกนายชอบนั่งตรงกันข้ามตลอดเลยเนาะ ซิมมันก็นั่งข้างตลอดนั่นแหละค่ะ
Te fue Plashes Clementine
จูบเนี่ย นายไม่ได้จูบฉันนานแล้วนะ
Babarondiga. Galabos.
ก็แหม แล้วฉันพากมั่วอะไรของฉันเนี่ย ฉันน่ะชอบจูบนายจริงๆนะเซวชิจริง
Alazabo Papa. Vous Sitne Desas. Zelabaro Baba.
ๆอืม
Tibabas.
งั้น
Sete la foto
เพื่อไม่ให้เป็นการน้อยใจถึงนายจะไม่มีหน้าอกก็เถอะไม่เกี่ยว
Dese. Kalashov. On se voulez-vous?
โอเค อืม
Oh,
เขิน
Lafasio.
หนูนี่เขินแทนเลย เอาละไหนๆเขาก็โปรจูบไหมอย่างนี้แล้วเราก็ต้อง
Clem, uh, Zest Lurdy Klepis Bakas Dornibara.
ป้อนมือ ป้อ
Mister Ram, uh, Bibaclande, Stesta,
นป้อนมือหรือไม่ใช่ ป้อน กับข้าว
Bendy, Bendy, Bendy.
เพื่อนสนิทเนี่ยฉันก็มีนะ แต่นายเนี่ยท่าน
Alachum.
นี่นาย
Kiston de jete. Et quoi passe? Hmm.
อืมท่าทางโคตรเจ๊
Ishta.
กันกินแล้วว่าแต่เมื่อกี้ซ่อมมาจากไหนไม่ทราบ
Sozola na voabata.
Mm.
ฉันก็มีเพื่อนหรอกนะฉันไม่ได้ห้ามเธอคบเพื่อนซะหน่อย
Kle, kle klapasun, kashupa.
Azala botanele
จริงๆแต่ว่า
basile fofo
Kata
ถ้าใครมายุ่งกับเธอฉันจะจูบมันให้ดูเลย
Adi.
ซาดิสแอนเถื่อนนะคะ
Zubda fipta klashnik
ฉันก็ชอบนายจูบนะแต่ว่า
stes larning
Hmm?
Morvis.
Ah,
เ
Avosem.
Terempas
Nala visita.
ya.
เอาเป็นว่าปล่อยให้เขาคุย
Estes
Joseph.
กันอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ
blanda blada.
ก่อนอื่นขอแบบต้องบอกว่าขอลาไปก่อนนะคะ
Mhm, Sefela. Sefela tesolos.
เพราะว่า part นี้ไม่ได้จริงจังจริงจังก็เหมือนกับ part ที่แล้วค่ะ part นี้ก็แบบ
Ala
สร้างบ้านแล้วก็มา
baba. Vuvet sipne desef.
นิดหน่อยนะคะ มารีวิวบ้านกับการอยู่ของนางเฉยๆแล้วก็มาหางานให้กับ
Hefuanana, cepalopov semle cepap.
เอ่อชื่ออะไรแล้วนะโจจินะคะ ก็หางานกับของโจจิซื่อๆก็ยังไงก็ตามนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ กดถูกใจด้วยนะ คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ว่าอยากได้อะไรแล้วก็ อืม อย่าลืมนะคะ ก็ทุกอย่างเป็นกำลังใจของเราจริงๆ โอเค <laughs> บัตรกินโอเคค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาต่อกัน part หน้าแล้วกันเนาะ แบบว่าจริงจังแบบจีบเจิบลงสระน้ำเล่นด้วยกันอะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ จับไปที่บ้านสวยๆ เอาไหนทำปก เฮ้ย มานั่งตรงนี้ทำปกกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวค่อยเนาะค่ะนั่ง นั่ง โอเค แต่ความสะอาดสะอาดไม่ต้องเดี๋ยว ขอฉันทำปกของพวกแกก่อน วิวตรงนี้แหมมันสวยดีจริงๆเลย ถ้ามีถ้าไม่มีเจ้าเป็นพลังงานกับเจ้าส้วมเนี่ยนะ รับรองทุกอย่างจะแจ่มมาก
Podufe alabohu. Tas me yohudish. Hakbang duye.
โอเค โอเค <laughs> ปล่อยนางคุยไปแป๊บนึง
Rana Hanau. E potete, se manala bocala sim.
อย่างนั้นเลยเหรอโอเค นี่นางจะผุดความคิดขึ้นมา
Nuya di bazava.
ยังไงเยอะ แยะเนี่ย
Hablasto ashiem bukapia tisho.
นางก็ขึ้นมา
E flamu vlukulpla.
นี่ฉันจะได้ทำหน้าปกไหมเนี่ยหรือหน้าปกเก่า
Ya falatare. Ese de balase?
การมั่นของเราเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวจะฟังนางเมาส์เพลินก็ อืม ตรงไหนดี มุมไหนดี ไม่ได้หวานเหวืนอะไรเลย แต่ก็แค่อยากที่จะรีวิวให้เห็นว่าบ้านมันยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ก็ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยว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  หลังคงหลังคา ถ้าน้อยสมควรรัก <laughs> ไม่เกี่ยว ฮ่า การมีคู่เคเมะมาจิ้นนี่มันก็ดีจริงๆ โอ้ย เดี๋ยว หน้าปกเอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ นะคะ ว่าอย่าง ว่าอย่างไรดีหรือไม่ประการใด โอเค เดี๋ยว ปรับขนาดแป๊บนึงนะ ช่วงนี้ตัดได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้การทำปกมันเป็นชีวิตจิตใจอย่างหนึ่งของเรานะ อยากให้เห็นดอกไม้อะไรด้วย เรื่องมากจังสองคนบอก ฉันนั่งรอนานแล้วนะ แหมฉันหยุดเวลาพวกเธอไว้ เฮ้ยมุมนี้สวย ถ้าไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ โอเค โอเคค่ะมุมนี้แล้วกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตถ่ายปกแป๊บ อืม <laughs> แล้วกลับมาเจอกันใหม่ part หน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยว จะไปทำอะไรก็ทำเลยว่าแก
Big bash ni tuka. Nopa wood hashi unduike.
ไหนทั้งสอง คน
Sti krang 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 pa hohingiris.
เออแข่งแข่งเราไปพักผ่อนบนเตียงสิกิ๊กกิ้ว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 
Oh, hamplat.
กิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้ว
Tebwa. Hotola manab. Sakala katabo.
Mm.